สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าสไตล์เกาหลีอีกแล้ว ทำไมไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ ช่วงนี้ชอบอะไรที่แต่งแบบเกาหลี คงจะเป็นเพราะว่า แต่งแล้วมันไป ออกไปข้างนอกได้ สามารถไปไหนมาไหนได้ นะคะ เริ่มเลยใช้ไพรเมอร์ เพื่อ ให้เครื่องสำอางติดทนนาน การแต่งเกาหลีนะคะ มันมันดูใสๆอ่อนๆ สามารถที่จะแต่งแล้วเดิน ออกไปข้างนอกได้ แต่งไปเรียนเบาๆก็ได้ แต่วันนี้จะเน้นแบบ ใต้ตาสีขาว แล้วก็ทาสีม่วงตรง ตรงเปลือกตานะคะ หลังจากนั้นก็ ใช้เบสสีเขียว เพราะว่า รอย เดี๋ยวจะใช้เฉพาะจุดเพราะว่า ช่วงนี้ ตรงกะน่ะ มันเห็นเยอะ มันเห็นเยอะ รอยมันเห็นเยอะ แล้วก็สไตล์นี้มันแต่งง่าย เราก็เลยชอบ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ไม่ได้ใส เหมือนเขา แต่ก็ ไม่ได้หน้าสไตล์เกาหลี แต่ก็อยากจะแต่ง <laughs> ใช้รองพื้นเนื้อลิควิด เนื้อลิควิดค่ะ แล้วก็ใช้นิ้ว ลงห้าจุดแล้วก็เกลี่ยนะคะ ลงที่ปากด้วยค่ะ เวลา ทาสีลิปสติกจะได้สวย แต่งหน้าสไตล์เกาหลีนะคะ เขาจะเน้นผิวที่มัน ดูสว่างกระจ่างใส คือแต่งแล้วเหมือนไม่ได้ลงรองพื้นลงไปอะค่ะ แต่งอะเหมือนไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ใช้รองพื้นเนื้อลิควิดที่เป็นมันมีประกายอะค่ะ หรือถ้าใครไม่มีลิควิดที่มันมันมีประกายวิ้งวิ้งเข้าไปด้วยอะ ก็ผสมเข้าไปก็ได้นะ ถ้าตัวเองมี shimmer อะไรอะ shimmer ก็ผสมนิดนึงอย่าเยอะนะคะ ถ้ามันเยอะแล้วมันจะดูกลายเป็นคนหน้ามัน อันนี้ใช้ของ L'Oreal ซึ่งเป็นฝาสีฟ้า แต่เขาเลิกขายไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคนไทยมัน อากาศบ้านเรามัน มันร้อนอะใช้มันจะมีประกายไง ยิ่งยิ่งช่วงช่วงสายๆนะ ไอ้วิ้งวิ้งมันจะขึ้นมา ช่วงนี้มีสิว ใช้ฟองน้ำกดทับเพื่อให้รองพื้นนั้นติดทนนานนะคะ แล้วก็เพื่อให้มันไม่หนาไป หลังจากนั้นก็ใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ ปิดรอยกระซะหน่อยเพราะว่ามีมีกระ ตรงนี้ อ่ะ เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยทีหลังนะคะ ค่อยๆกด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 ย้ำๆอย่างนี้นะคะ อย่าถูนะคะ ถ้าถูแล้วคอนซีลเลอร์จะ หลุดออกมา หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้แป้งอัดแข็ง ไม่ไม่ใช่แป้ง ไม่ใช่แป้งฝุ่นนะ เป็นแป้งอัดแข็ง ใช้กับแปรงค่ะ น่าจะได้ดูเบาๆ วันนี้ไม่ไม่ไม่อยากใช้แป้งฝุ่น จริงๆอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแป้งฝุ่นแต่เขาทำมาเพื่อให้เราใช้แบบสะดวกสบาย พกเดินทางติดกระเป๋าได้ ถ้าใช้กับพับแล้วหน้ามันจะดูหนาไปนะคะ ให้ใช้กับแปรง เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มที่คิ้วเลย ปัดคิ้วให้ได้รูปก่อน แล้วก็เขียนหางคิ้วสีเข้มค่ะ หัวคิ้วก็เป็นเฉดสีอ่อนนะคะ ถ้าเราเขียนเขียนคิ้วทุกวันนะ เราจะชินนะคะ พยายามฝึกเขียนทุกวันแล้ว มันจะลื่นไหลไปตามของมัน ตามแบบของมันเอง มันจะไล่สีค่ะ อันนี้อ่อนไปหาเข้ม คนเกาหลีเขา คิ้วเขาจะไม่ค่อยยาวนะ เขาจะสั้นๆ ก็ใช้แปรงปัด ให้คิ้วเข้ารูปนิดนึง เสร็จแล้วก็ใช้ไพรเมอร์สำหรับตาเพื่อให้ อายแชโดว์ติดทนนานแล้วก็สีที่ชัดเจนนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเบ้าตา รอให้ไพรเมอร์แห้งนะคะ แล้วเราก็ เกลี่ยลงล่างด้วย เดี๋ยวจะทาขอบตาละ ขอบตาล่างเป็นสีขาว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้สี สีขาวตัวนี้ที่เรามีอะค่ะ ทาให้ทั่วเบ้าตา เดี๋ยวจะเขียนใต้ตาด้วยสีขาวนะคะ สีขาวงี้ เขา เขามี อายแชโดว์สำหรับ ใต้ตาอย่างเงี้ย มีขายนะคะที่ร้านกามาด แต่เราคิดว่า ไม่จำเป็นต้องซื้อค่ะ เพราะว่าอายแชโดว์อะไรก็ได้ที่ใช้สำหรับตา เราก็มาทาใต้ตาได้ แต่คนเกาหลีอ่ะ บางคนเขาถึงขนาดต้องไปฉีดใต้ตาตรงนี้นะคะ ฉีดให้มันบวมๆอ่ะ แต่ถึงเราไม่มีเหมือนเขาเราก็แต่งได้ แต่งเหมือนเขาได้ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้สีม่วง วันนี้จะใช้สีม่วงของตัวนี้ เอาที่ตัวเองมีอะค่ะ ใช้กับแปรง จุ่มลงไปแล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้ถึงรอยพับตาค่ะ เลยหางตาออกมานิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ เกลี่ยให้ฟุ้งๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนแปรง เดี๋ยวจะมาไฮไลท์ตรง ตรง เห็นไหมคะ มีสีม่วง ไฮไลท์ตรง โหนก โหนกตรงเนี้ย ใต้คิ้วตรงเนี้ยค่ะ ให้มันสว่างขึ้น เสร็จแล้วนะคะ เราก็วันนี้จะใช้แบบลิควิด แต่งสไตล์เกาหลี ก็ต้องเน้นอายไลเนอร์ ซึ่งแบบลิควิดจะใช้ง่าย เขียนจากหัวตานะคะ ให้ชิดขอบตามากที่สุด แบบปากกามันจะใช้ง่ายค่ะ แล้วก็เปลี่ยนข้าง วัดจากตรงนี้นะคะ วัดจากตรงนี้ขึ้นอย่างนี้ ถ้าเราเขียนทุกวันนะ เราก็จะชิน เท่ากันแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้แบบดินสอ เขียนเข้าไปด้านในค่ะ เพื่อจะได้ดูกลมกลืน จะได้ไม่มีช่องว่างสีขาวๆค่ะ แทรกเข้าไปในขนตาด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดัดขนตา ดัดย้ำๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้น ย้ำๆ แต่ต้องรอให้อายไลเนอร์มันแห้งก่อนนะคะ รุ่นนี้มันจะแห้งเร็ว แบบปากการุ่นนี้ เป็นของเล็บล่อน เสร็จแล้วก็จะมาปัด ปัดมัสคาร่าเน้นที่ฐานหนาๆนะคะ แล้วก็ยกขึ้น ปัดหางตรงใต้ตานิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นอายแชโดว์สีขาวที่ขอบตาล่าง วันนี้นะคะจะติดขนตาเฉพาะหางตา ใช้กาวติดขนตาสีดำค่ะ แล้วก็รอให้แห้งก่อนนะคะ เป่า จะเน้นเฉพาะหางตา บีบบีบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดันเข้าไป อ่ะ เสร็จแล้ว ก็อีกข้างหนึ่ง เน้นหางตาให้ยกขึ้นนะคะ จะได้ดูเหมือนแบบ ตาแมว ก็คือหางตามันงอน แล้วก็มันหนาเฉพาะหางตาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปัดมัสคาร่า ทับลงไปอีกรอบนึง เพื่อให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมนั้นเข้ารูปกัน เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ต่อไปก็เป็นที่แก้มนะคะ วันนี้จะใช้ ของคิวเพสสีชมพูตัวนี้ เอาแค่พอมีสีนะคะ ไม่ต้องเยอะ ค่ะ คนเกาหลีเขาไม่ค่อยจะ shading กันนะ แต่ถ้าใครอยากจะทำก็ทำได้ค่ะ วันนี้จะเน้นที่ขอบตาล่าง แล้วก็ สีขาวข้างบน แล้วก็เปลือกตาเป็นสีม่วง ทีนี้เหลือลิปสติก เป็นคนปากเล็ก ไม่ค่อยมีขอบปากก็เลยต้องเขียน เขียนกำหนดขอบปาก ข้อดีของการเขียนขอบปากนะคะ เวลาทาลิปสติกมันจะไม่เลย ใช้สีชมพูค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ลิปกลอสนะคะ สีชมพูเหมือนกัน ทีนี้ คนเกาหลีญี่ปุ่นเขา เขาบอกว่า ทาลิปกลอสเวลาทาลิปกลอสนะคะ ให้ทาลงมาอย่างนี้ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เขียนข้างบนด้วย เพื่อที่จะได้เห็นเส้นเส้นของปากอะค่ะ ได้ชัดเจนขึ้น เห็นไหมคะ เส้นมันจะมีเส้นขอบปากตรงเนี้ย แค่นี้ละค่ะ สไตล์เกาหลีแบบ โชว์ตุ้มหู สไตล์เกาหลีแบบ จับจับจับแจ๊บ หวังว่าจะชอบกันนะคะ เข้าไปแชร์ไปคุยกันได้ที่ Facebook ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแทมทัศน์แล้วค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ มีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะ บ๊ายบาย